อยากพูดให้น่าเชื่อถือ ทำสามสิ่งนี้ สวัสดีครับทุกคน เคยสังเกตไหมครับว่าทำไมคำพูดของคนบางคนถึงมีพลังเหลือเชื่อ แค่เขาเอ่ยปาก คนก็พร้อมจะเชื่อและทำตาม ในขณะที่บางคนต่อให้พยายามอธิบายจนเหนื่อยคำพูดกลับไร้น้ำหนัก ไม่มีใครคล้อยตาม ความลับของเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ครับ แต่มันคือศิลปะและวิทยาศาสตร์ ที่เราทุกคนสามารถสร้างขึ้นมาได้ วันนี้ผมจะพาคุณเรียนรู้ไปในโลกของความน่าเชื่อถือในคำพูด และเปิดเผย สาม องค์ประกอบสำคัญ ที่จะเปลี่ยนคำพูดของคุณจากเสียงให้กลายเป็นพลังที่ขับเคลื่อนผู้คน หนึ่ง หลักฐานที่แข็งแกร่ง รากฐานของความน่าเชื่อถือ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าคุณกำลังจะซื้อรถ แล้วพนักงานขายบอกคุณว่า รถคันนี้ดีมากครับ ขับแล้วสบายสุดๆ คุณจะเชื่อไหมครับ แน่นอนว่าคุณอาจจะยังไม่เชื่อทั้งหมด แต่ถ้าเขาบอกคุณว่า รถคันนี้ได้รับรางวัลรถยอดเยี่ยมแห่งปีจากนิตยสารชื่อดัง มีผลทดสอบการประหยัดน้ำมันที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร และมีสถิติการซ่อมบำรุงที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะรู้สึกว่าคำพูดของเขามีน้ำหนักขึ้นทันที นี่คือพลังของหลักฐานครับ หลักฐานคือสิ่งที่เปลี่ยนความเห็นให้กลายเป็นความจริง และเปลี่ยนความรู้สึกให้กลายเป็นเหตุผล ดังนั้นก่อนที่คุณจะพูดอะไรออกไป ถามตัวเองเสมอว่า ฉันมีหลักฐานอะไรมาสนับสนุนสิ่งที่ฉันกำลังจะพูด หลักฐานไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเลขหรือสถิติเสมอไปครับ อาจเป็นเรื่องราวจากประสบการณ์ตรง คำพูดจากผู้เชี่ยวชาญ หรือแม้แต่ข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ จงสร้างนิสัยในการหาหลักฐาน เพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคงให้กับทุกคำพูดของคุณ สอง ความมั่นใจที่แท้จริงที่มาจากความเชี่ยวชาญ บ่อยครั้งที่เราเห็นคนพูดด้วยท่าทีที่ดูมั่นใจ น้ำเสียงหนักแน่น สายตามุ่งมั่น แต่เรารู้สึกทำไมเราถึงรู้สึกได้ว่าบางคนมั่นใจจริงๆ ในขณะที่บางคนแค่แสดงว่ามั่นใจ ความมั่นใจที่น่าเชื่อถือไม่ได้มาจากการทำตัวให้ดูใหญ่โตครับ แต่มันมาจากความเชี่ยวชาญที่แท้จริงที่อยู่ในตัวเรา ถ้าคุณพูดเรื่องที่คุณเข้าใจอย่างถ่องแท้ คุณสามารถตอบคำถามที่ซับซ้อนได้อย่างชัดเจน คุณจะดูเหมือนกับว่า คุณหายใจเข้าออกเป็นเรื่องนั้น ความมั่นใจนี้จะแผ่ออกมาโดยอัตโนมัติ และมันจะเปลี่ยนจากการพยายามพูดให้ดูดี ไปเป็นการพูดจากสิ่งที่อยู่ในตัวคุณอย่างแท้จริง ความมั่นใจแบบนี้ล่ะครับ ที่คนสัมผัสได้และยอมรับอย่างเต็มใจ ดังนั้นจงทุ่มเทกับการศึกษาและฝึกฝนในสิ่งที่คุณสนใจให้ลึกซึ้งที่สุด เพราะเมื่อคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริง คำพูดของคุณจะกลายเป็นทองคำโดยไม่ต้องใช้ความพยายาม สาม ความสม่ำเสมอ การกระทำที่เปลี่ยนคำพูดให้กลายเป็นความจริง องค์ประกอบสุดท้ายอาจดูเรียบง่ายที่สุด แต่มันทรงพลังที่สุด นั่นคือความสม่ำเสมอ ลองนึกภาพนะครับ ถ้าเพื่อนคนหนึ่งบอกคุณว่า ฉันจะไปออกกำลังกายทุกวัน แต่คุณเห็นเขาไปยิมแค่ สองถึงสาม ครั้งแล้วหายไป แล้วอีก สาม เดือนต่อมาเขากลับมาบอกคุณใหม่ว่า ฉันจะจริงจังกับการออกกำลังกายแล้ว คุณจะเชื่อเขาอีกครั้งไหมครับ ในทางกลับกัน ถ้าเพื่อนคนนี้ไปยิมทุกวัน ไม่ว่าฝนจะตกหรือแดดจะออก เขาก็ยังคงทำอย่างต่อเนื่อง คุณจะเริ่มรู้สึกว่า คนนี้ของจริง คนนี้มีวินัย และคำพูดของเขาจะมีน้ำหนักมากขึ้นทุกวัน ความน่าเชื่อถือไม่ได้สร้างขึ้นมาจากการกระทำครั้งเดียวครับ แต่มันสร้างขึ้นมาจากการสะสมของการกระทำที่สอดคล้องกันตลอดเวลา การพูดและทำในสิ่งเดียวกันอย่างสม่ำเสมอ จะสร้างแบรนด์ของคุณขึ้นมาทำให้คนรู้ว่าคุณเป็นคนแบบไหน และเมื่อคุณเป็นคนที่สม่ำเสมอคำพูดของคุณจะถูกมองว่าเป็นความจริงที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง หลักฐานที่แข็งแกร่ง ความมั่นใจที่แท้จริง และความสม่ำเสมอ นี่คือ สาม องค์ประกอบที่ทรงพลัง ที่จะเปลี่ยนคำพูดของคุณจากเสียง ให้กลายเป็นพลังที่ขับเคลื่อนผู้คน พลังที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลง และพลังที่จะสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนจำไว้ครับ การเป็นคนน่าเชื่อถือไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ แต่มันเป็นเรื่องของการสร้างที่ต้องอาศัยความเข้าใจ การฝึกฝน และการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง วันนี้เริ่มต้นตั้งคำถามกับตัวเองใหม่นะครับ ว่าคำพูดของคุณมีรากฐานที่แข็งแรงพอหรือยัง แล้วใช้ทั้ง สาม สิ่งนี้เป็นเครื่องมือเพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ที่คุณตั้งใจ เพราะผมเชื่อว่าทุกคนสามารถเป็นคนที่พูดได้น่าเชื่อถือ ถ้าคุณเข้าใจและลงมือทำ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ